ก็ บรรยากาศที่เขาใหญ่นะครับ ช่วงนี้หลังจากโควิดก็พักผ่อนไปกันยาวนะครับ ธรรมชาติเริ่มฟื้นฟูกลับมาแล้วก็คึกคักแล้วครับเขาใหญ่ สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่จะเดินทางไปดูหอส่องสัตว์นะครับ อยู่ด้านในนะครับ เราต้องเดินกันไปอีก ร่วมๆน่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลได้นะครับ เดินสบายครับเส้นทางนี้ แต่อาจจะระวังน้ำหมอกน้ำค้างที่มันเกาะอยู่ตามพื้นดินอาจจะ ลื่นนะครับ ต้องดูดีๆ แต่ เดินเข้าไปข้างใน ก็ น่าจะสวยเลยครับ ผมคิดว่า พอเห็นเขา บอกกันมาว่าบนหอส่องสัตว์นะครับ มองลงมานี่สวยมากเลย
โอ้ลมเย็นจัง
ตรงจุดนี้ก็ลมเย็นสบายมากเลยครับ พอเดินเข้ามานะครับ เริ่มเข้าสู่เขตชายป่าแล้วก็โอ้เย็นมากเลยครับ ลม ได้บรรยากาศของธรรมชาติสุดๆเลยครับ
ลมเย็นเนี่ย
อ้าวมาจากข้างบนเหรอพี่
ไปข้างบนครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปสักสองสามรูปดิ
ยุทธแกก็เดินถ่ายอยู่นี่ไงพี่
ใช่นะมันถ่ายวิดีโอ คือไม่เห็นมันเห็นแค่ธรรมชาติไง เออเดี๋ยวไปถึงจุดมันก่อนเดี๋ยวเล็กๆเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกันเล็กๆ
ไปไปแฮก
ครับหลังจากเราเดินมาได้สักพักนะครับ จะมาเจอกฎและข้อห้ามที่เป็นป้ายที่เจ้าหน้าที่ติดไว้นะครับ
ห้ามหมาห้ามเหล้าห้ามทิ้งขยะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาก็รบกวนช่วยปฏิบัติตามกันด้วยนะครับ
ห้ามเอาเก็บเก็บลูกห้ามเก็บต้นไม้
ครับเราจะเห็นว่า
โอ
ระหว่างทางที่เราเดินมานะครับ
้
จะมีนักท่องเที่ยวเดินสวนออกมาด้วยนะครับ
เย็นมาก
ก็หลายๆท่านคงไปถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อย แต่ลมเย็นสบายดีครับตอนนี้เย็นมากเลยครับ อากาศก็ดีมาก
ๆถ้าทำบ้าน
ธรรมชาติฟื้นฟูมาจากโควิดนะครับ
ยังเย็นไปตลอดเลย
อากาศดีมากเลยครับ
ไม่ได้หรอกพี่สัตว์เยอะ
ครับดูแบบทาซานไง
ซาซา
ทาซานเที่ยวป่า
บรรยากาศเหมือนบ้านกูเลยแบบนี้ บ้านกูก็แบบนี้แหละ
อ่าเดินเงี้ยแหละไม่บังกล้องมันพอดี
เดี๋ยวไปตัดต่อ
ตอนนี้เราก็อยู่กันทางภูนะครับ คนไทยจะเรียกภูเขานะครับ
ครับช่วงนี้ก็ขออนุญาต
อีสานจะเอื้อน
ถอดแมสนิดนึงนะครับ
เอาแมสออกก่อน
ขอสูดอากาศ
เย็นสบาย
เย็นสบายให้เต็มปอดสักนิดหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับ เราตรวจ เอ ที เค กันทุกอาทิตย์นะครับ แล้วที่มาด้วยกันก็มีแต่เพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ
ระวังขี้ตมนะครับ ระวังมื่นนะครับ ระวังมื่นนะครับเสียแฮก
โอ้ติดตาเลย
ถอดแมสอ่ะ
หันกลับไปเที่ยวไปอยู่
งั้นก็ไปทีไอ้อ้วนกิ่ง
กองอกงอกกองอกงอกแล้วเนี่ย
ดูดิโอ้ฝั่งนั้นเนี่ย
สวัสดีครับ ไกลไหมครับ
มากครับ
ไม่มาก
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นบุกเบิกที่บุกเข้ามานะขาลายหมดอะกว่าจะถึง
เราต้องทำ ฝาชมส่องสัตว์
เออผาส่องสัตว์ด้วยจุดส่องสัตว์ อะไรนี่แหละ เล่นแข่งกันมั้ง
โอ้ เรียนแข่งกันมันวะ
จากหนาวๆนี่เออโอเค พอได้ยังโอเคอยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่ในทุ่งหญ้าสวาน่า
เอาชีวิตรอดบ่ Survival
ครับที่เราเห็นตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนะครับ สูงๆนั่นนะครับ คือหอส่องสัตว์นะครับ มองไกลๆก็สวยมากเลยครับ วิวเหมือนกับ ภาพวาดอะไรสักอย่างนะครับ
สวย ผีเสื้อตรงเลย ปีกสวยมาก
อะไรวะอ๋อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ถึงแล้วครับหอส่องสัตว์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่าครับ ก็เป็นบันไดนะครับ เดินขึ้นนะครับ ไปดูกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนข้างบน ครับเราจะพาเดินขึ้นไปชมด้านบนของหอส่องสัตว์นะครับ ว่าวิวจากมุมด้านบนนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ
ไปดูข้างบน
ครับบรรยากาศด้านบนก็สวยมากเลยนะครับ วิวข้างบนนี้ลมเย็นสบายนะครับ จะเห็นตรงไกลๆนะครับ ที่เหมือนเป็นแอ่งอะไรสักอย่างนะครับ ข้างหน้านั้นนะครับ จะเป็นเหมือนกับว่ากลางคืนนะครับ จะมีสัตว์ ออกมาหากิน แล้วก็จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับส่องสัตว์เวลากลางคืนด้วยนะครับ ส่วนมากสัตว์เขาจะออกมาหากินตอนกลางคืนกันนะครับ ก็จุดนี้มองไปก็เห็นหมดเลยครับ สวยดีนะครับ ทิวเขายาวเป็นแนว แล้วก็สนามหญ้านะครับ สวยงามมากเลย ผมนึกถึงภาพว่าภาพพื้นหลังของ Windows เอ่อ เอ็กซ์ พี รุ่นเก่าครับ เหมือนนะครับ คล้ายๆเลย สวยดีครับ เหมือนพื้นหลังเขียวไปหมดเลยครับ สวยมาก ครับ สำหรับหอ เอ่อส่องสัตว์ของหนองผักชีนี่นะครับ ก็ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทย ทั้งชาวต่างชาตินะครับ สลับกันเดินเข้ามาชมบรรยากาศธรรมชาติและความเย็นนะครับ เสพติดความโรแมนติกของธรรมชาตินะครับ ป่าเขาและทุ่งหญ้านะครับ ก็จะมีสลับกันเดินเข้าเดินออกนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็บาง ท่านก็จะมาเป็นกลุ่มนะครับ บางท่านก็จะมาเดี่ยวๆนะครับ บางท่านก็มาเป็นครอบครัวใหญ่ก็มีนะครับ เพราะว่า ในในในทางในเขานะครับ สามารถที่จะเดินสำรวจได้นะครับ ดังดังชุดที่จะเห็นเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เพิ่งเดินกันออกมานะครับ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นสัตว์ป่านะครับ ที่อาศัยอยู่ณแถวนี้นะครับ ก็นานๆจะพบเห็นนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะพบเห็นได้บ่อยไหม คงต้องมาแบบฟลุกจริงๆถึงจะเห็นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะครับ ที่ เป็น ทางที่จะเดินนะครับ สำรวจธรรมชาติในป่านะครับ เดินเข้าไปได้นะครับ แต่ผมคงไม่เดินเข้าไปนะครับ เนื่องจากไม่มีความพร้อมในการเดินป่าเลยวันนี้นะครับ จะเป็นทางนะครับ ยาวลึกเข้าไปนะครับ
เข้าป่าแล้วครับ
ก็วันนี้ไม่ไหวครับ
จะเข้าป่า
ไว้วันหลังแล้วกันครับ